พระสิ้นคิดอาจจะพูดไม่เพราะ พูดคำหยาบว่างั้นเขาว่า อ่า แต่หลวงตาบอกว่าหลวงตาไม่ได้พูดคำหยาบ หลวงตาอาจพูดตรงพูดจริงหรือพูดภาษาชาวบ้าน นะ แต่คำหยาบเนี่ย เราจะเห็นว่าพระครูบาอาจารย์สอนกันอยู่ทุกวันนี้ไลฟ์สด นะ กลับเป็นคำพูดที่เพราะพริ้งในภาษาพูดทุ่มนุ่มนวลแต่ ในเจตนาพูดกับส่อเสียดเสียดสีทิ่มแทงกัน นะ ซึ่งก็มาอ้างพระธรรมวินัยทั้งที่พูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อพวกนั้นมันผิดพระธรรมวินัยอยู่ตั้งตำตาอยู่ เห็นไหม ทั้งไม่รู้เนื้อรู้ตัว การเบียดเบียนผู้อื่นการพูดให้ผู้อื่นเนี่ย ประจานสิ่งไม่ดีของผู้อื่นเนี่ยกำลังประจานสิ่งไม่ดีของตัวเองนั่นเอง เนี่ยในทางศาสนาพุทธมันเป็นอย่างนี้เพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะตัว นะ ทีนี้ย้อนกลับไปสมัยพุทธกาล หลวงตาก็เลยเล่าให้ฟังว่าทำไมหลวงตาต้องไม่อ่านแต่พระไตรปิฎกทำไมต้องไปค้นคว้า หา ประวัติศาสตร์ที่ไปที่มาตั้งแต่ศากยวงศ์ โกริยวงศ์ ปู่ย่าตาทวดของเจ้าชายสิทธัตถะ นะ อ่าจนอพยพไปอยู่ป่าไม้สักกะเรียกว่าสักกะยะอะไรเนี่ยแหละก็จำคร่าวๆใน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 ตำราในประวัติศาสตร์ จนมาเป็นพระพุทธเจ้าป่าพระเจ้าสุทโธทนะ จนกลายมาเป็นพระเจ้าชายสิทธัตถะจนต้องออกบวชตรัสรู้ การตรัสรู้เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยพระองค์เองเรียกว่าตรัสรู้เรียกว่าเป็นพุทธเจ้าจากเจ้าชายสิทธัตถะตรัสรู้แล้วเรียกว่าเป็นพระพุทธเจ้าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ในยะในความหมายชื่อของว่าอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหมายถึงตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง อ่าถ้าตรัสรู้ธรรมอันเดียวกันนี่แหละที่หลังตามพระธรรมคำสอนเรียกว่าพระอรหันตะ ไม่มีคำว่าพระพุทธเจ้าหมายถึงพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยพระองค์เองพวกนี้ตรัสรู้ตามคือนำเอาพระธรรมนี้ คำสอนนี้เรียกว่าอรหันตะ เป็นพระอรหันต์นั่นเอง เห็นไหม อ่า และหลวงตาก็อยากย้อนกลับไปว่า พระอรหันต์เนี่ยเกิดขึ้นมาเกือบสองสามพันรูป ยังไม่มีพระธรรมวินัยสักตัว นะ ทีนี้พระธรรมวินัยสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนี้ไม่ได้บัญญัติพร้อมกันทีเดียวเลย นะ เมื่อก่อนวินัยมีข้อเดียว คือปาราชิกข้อเดียว เริ่มต้น คือพระสุทิน นะ ห้ามเสพเมถุนกับมาตุคาม ไม่ได้มีนะมีข้อเดียว ต่อมาก็มีสองข้อ ต่อมาก็มีสามข้อมีสี่ข้อก็เลยกลายเป็นปาราชิกสี่ต่อมาก็เป็น สังฆาทิเศษสิบสาม อริยสองหรือปาจิตตีอะไรว่ากันไปทุกกฎเนาะ เห็นไหม เป็นสองร้อยยี่สิบเจ็ด ล้วนเกิดมา เกิดจากพระทำผิดคนมาร้องกาไม่ถูกการถูกให้ละคนมาพระพุทธเจ้าก็บัญญัติขึ้นไปเรื่อยๆเห็นไหม ภายในสี่สิบห้าพรรษาหรือสี่สิบห้าปีที่พระเจ้าทรงพระชนชีพหลังจากตรัสรู้เนี่ย นะ หลวงตาก็เลยเล่า ตั้งคำถามเฉยๆไม่ได้ไปตัดสินว่าผิดว่าถูกหรือเป็นยังไงนี่คือการตั้งคำถามเพื่อให้เกิดสติปัญญาเฉยๆนี่การพูดธรรมะมันต้องพูดเป็นกลางๆแบบนี้ ไม่เรียกว่าจริงหรือจังหรือเป็นยังไงก็ให้ใช้วิจารณญาณ ของผู้ฟังที่จะหวังว่าจะเกิดความคิดความสติปัญญาขึ้นมาในมองในแง่มุมหลายๆอย่างที่ยังไม่เคยได้มอง เข้าใจไหม